ทรัพย์สินหรือเอกสารอันเจ้าพนักงานได้ยึดแบบนี้ครับตามมาตราหนึ่งสี่สอง เห็นไหมหรือกระทำต่อพยานหลักฐานในการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งแปดสี่เห็นไหมฮะสองมาตรานี้ก็ออกบ่อยนะตามตัวอย่างที่ยกให้ดูนะสมัยเจ็ดสิบหกสมัยเจ็ดสิบสาม นะหรือถ้ามันกระทำต่อทรัพย์หรือเอกสารที่ส่งต่อศาลไว้พิจารณาคดีก็ผิดมาตราหนึ่งแปดห้า หรือถ้าทำต่อทรัพย์ที่ถูกยึดถูกอายัดตามคำพิพากษาก็เป็นมาตราหนึ่งแปดเจ็ดนะถ้ามันไปกระทำต่อพินัยกรรมหรือเอกสารของผู้อื่นก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดเห็นไหมฮะและเท่านั้นยังไม่พอครับถ้ามันเป็นการย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย เห็นไหมก็จะไปผิดมาตราหนึ่งเก้าเก้า และมาตราสุดท้ายครับด้านล่างสุดนี้เป็นมาตราที่คุณจะต้องเป็นเจ้าพนักงานเท่านั้นถึงจะผิดได้เห็นไหมฮะก็คือเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ในการปกครองรักษาทรัพย์แล้วมันเอาไปเสียเห็นไหม ซึ่งทรัพย์สินหรือเอกสารที่ตัวเองต้องปกครองรักษาไว้ตามมาตราหนึ่งห้าแปดนั่นเองนะนี่คือเซตของกลุ่มที่ห้านะท่านท่องล่วงหน้าได้เลยมันจะมีประโยคเหล่านี้อยู่ในมาตราเห็นไหม